สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ แหม เมื่อวานแอดถ่ายคลิปแล้วก็ลงไม่ได้นะครับ พอดีเมื่อวานมีให้รายวันด้วยนะ ก็ปรากฏว่าไฟดับเนาะ และ 2 วันก่อนหน้านั้นก็ฝนตกนะครับ แหม วันนี้เราก็มาตามฝันคุณยายนะครับ แหม ทีแรกงวดนี้ก็จะให้คุณยายเล่าเองนะครับเนาะ แต่ปรากฏว่าคุณยายยังไม่อยากออกกล้องเนาะ โอ้ ต้องบอกว่า 2 งวดที่แล้วนี่เลขคุณยายนี่ถือว่าเข้าเนาะ แล้วแหมแอดดันบังเอิญไปตีเลข แหมไป 59 ก็ไปเติม 0 เนาะ พอมางวดที่แล้วก็ตัด 0 ทิ้งนะ แหม ต้องยอมรับผิดเลยนะครับ แล้วก็มีรายวันนะครับ รายวัน แหม รายวันนะครับ วันศุกร์เนาะ ลาวพัฒนา ก็ต้องยังไงครับ เรียกว่ามาสารภาพผิดนะครับ <laughs> เมื่อวานให้ไปในกลุ่มก็ คือไปตีเลขผิดนะครับ แอดเนาะ โอ้ เพื่อน FC นะฮะ เดี๋ยวมาดูนะ ไม่ได้มาแก้ตัวนะครับ แต่มาดูข้อผิดพลาดเนาะ จากรัฐบาลเรา 59 เราไปเติม 0 เป็น 905 เนาะ มางวดที่แล้วก็ตัด 0 ทิ้ง มาดูวันศุกร์นะครับ วันนี้มีรายวันมาฝากนะ ต้องบอกว่าคุณพ่อและคุณยายแกก็มาเข้าฝันนะครับ ก็คืออะไรที่เป็นรายวันน่ะ แกจะให้คุณพ่อมาบอกนะครับ เพราะว่าคุณยายที่ถือไม้เท้าอ่ะ ท่านไม่รู้หวยรายวันนะครับ รู้แต่หวยรัฐบาลนะครับ วันศุกร์นะ น่าจะวันที่ 25 ปรากฏว่าคุณยาย คุณพ่อน่ะ มาบอกคุณแม่ฝันรวยว่าให้ไปช่วยงานแต่งคนอีสานนะ คนลาวนะ ใช้คำนี้เลย แกบอกว่าให้ไปช่วย 84 บาท 85 บาทเนาะ มันออก 58 แล้วในงานเขาก็ประกาศเครื่องขยายเสียงว่า งานนี้ค่าสินสอดเขามีผ้าถุงเนี่ย ผ้าถุงแอดก็ตีไปเป็น 8 แล้วก็บอกว่าสี่ผืน ผืนละ 1,200 นะครับ ดูแอดไปตัด 0 ทิ้ง เลขออก 002 นะครับ นี่คือฝันนะ แล้วฝันแบบนี้เขาบอกเลยวันนี้ลงวันแบบวันชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้มาดูเมื่อวานสิครับ เมื่อวานที่แอดจะลงคลิปไปบอกเพื่อน FC 2722 นะครับ นี่แหละ คุณพ่อก็มาบอกคุณแม่ฝันรวยว่าให้ไปช่วยงานคนอีสานอีกแล้วนะครับ งานแต่งแล้วก็จะมีคำย้ำว่าวันนี้ โอ้ คือบางทีแกฝันกลางวันเนาะ ก็ให้ไปช่วย 2 บาท แล้วบอกแกว่าอย่าไปตักเอาแกงเขานะ แกไปก็บอกมีแต่เสียงคนพูดอีสานทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ คือแกไปตักเอาขาหมูเนี่ย แถวนี้หมูต้องเป็น 7 เลยนะครับ ขึ้นด้วยจอจาน แล้วขาก็เป็นจอจานนะครับ ดูแอดไปตี 2722 ให้เพื่อน FC ในกลุ่ม ปรากฏว่าจริงๆแล้วมันต้องตี 77 นะ 277 อุ้ย มันออก 177 เพื่อน FC วันนี้มีรายวันมาฝากเนาะ ก็เดี๋ยวเข้าฝันมันเลยนะครับ ฝันไม่ยาวนะครับ ฝันคุณแม่นะฮะ ก็ตั้งแต่ไอ้ที่เขาฝันให้ไปช่วยงานนั่นแหละครับ แกก็ฝันเห็นคุณยายมาเอาข้าวสารนะครับ ข้าวสารมาใส่ที่กระด้งเนาะกลมๆอีกแล้วนี่แหละ แต่รอบนี้ก็คือแบบ คุณยายแกก็ไม่บอกตัวเลขเลยนะครับ ไม่ให้ตีนะครับ เพราะว่าตีทีไรก็ผิดเพี้ยนกันไปนะครับ ไม่ถูก ก็คุณยายก็ฝันว่าคุณแม่ฝันรวยฝันว่าคุณยายก็บอกให้ตีเป็น 09 เลยนะครับนะ งวดนี้นะครับ ก็เป็นเลขอื่นไม่ได้นะครับ ก็ตีเป็น 09 และคุณแม่ก็มาฝันย้ำอีกนะครับ ว่าคุณพ่อนั่นแหละมากัดที่คอเป็นรูเลยนะครับ ก็นี่นะครับคุณแม่ฝันรวยคิดว่าเลขนี้รัฐบาลนะครับเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะออกเลขท้าย 3 ตัวมากนะครับ ส่วนในตัวข้างหน้านี่แอดยังไม่กล้าเขียนนะครับ เดี๋ยวรอยืนยันคุณยายฝันย้ำนะ บางทีคุณยายอาจจะออกมาเล่าเองนะครับเนาะรอบนี้ยังไม่กล้าออกนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือรัฐบาลไทยนะครับผมเนาะก็ฝันไม่เยอะนะครับ คุณยายก็แกบอกว่าถ้าเลขไหนที่เป็นเลข แกพูดแบบเหมือนกะเลกะลาดอ่ะจริงๆคือเลขรายวันอ่ะ แกจะให้คุณพ่อนะฮะมาบอกส่วนแกจะมาบอกรัฐบาลเท่านั้นนะครับอ่ะส่วนเพื่อน FC ที่อยากไปเที่ยวรายวันวันนี้นะครับ ลองดูว่าจะเข้าเหมือนไอ้งวดที่แอดตีผิดหรือเปล่าเนาะเนี่ยวันนี้คุณพ่อมาบอกอีกนะครับ มันวันนั้นแกเข้าหมดเลยนะครับ ก็มีเลขนี้นะครับ มีเลขรายวันนะครับเนาะเนี่ยข้างบนนะครับ ก็ตัดเล่นนะครับ 402 นะครับ ส่วนอีกฝันหนึ่งแกฝันว่าหลานจมน้ำนะครับนี่แกเห็นหลานจมน้ำอายุ 11 ขวบนะครับพศวันนั้นน่ะไอ้ที่ออก 33น่ะวันนั้นแกก็ฝันนั่นแหละไอ้วันที่ผ้าถุงน่ะออกพศนะครับ ไม่ออกอายุนะครับ แต่เราก็ต้องติดไว้นะครับ เลขเบิ้ลนะฮะนี่นะครับ นี่คือฝันของคุณยายนะ และแกคิดว่ามารายวันแน่นอนนะครับ <laughs> แกมั่นใจเลยนะครับ คือถ้าคุณพ่อมาบอกอย่างที่คุณยายถือไม้เท้ามาบอกว่าถ้ากระเรกระราดฝันกระเรกระราดก็จะให้คุณพ่อนะ แฟนแกมาบอกแล้วก็มาจริงๆเนาะดูนะ อาจจะมาพศไหมแต่เนี่ยข้างบนนะแกบอกว่าไม่ใช่ข้างบนนะเหมือนจะ2อยู่ข้างหลังนะครับ ตัดเล่นด้วยนะครับเพื่อน FC เนาะเอาละครับเนาะวันนี้ก็ถือว่าอ่ะสำหรับท่านที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเนาะกลุ่ม ก็ลองเอาไปดูนะครับ ลองไปเสี่ยงรายวันนะครับ ส่วนรัฐบาลครับหนึ่งเดียวนะครับ จริงๆ จะบอกว่า 3 ตัวนั่นแหละ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีเลขอะไรในใจก็ลองใส่ไปดูนะครับ แต่ทางนี้แอดยังไม่มั่นใจนะครับเนาะ เอาละครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องอวยพรให้เพื่อน FC ทุกท่านโชคดีนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาย้ำฝันคุณยายอีกนะครับเนาะ ถ้าฝันว่ายังไงนะครับ เอาละครับ วันนี้พอแค่นี้ สวัสดีครับ